ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อเกราะป้องกันของสุภาพบุรุษ เปลี่ยนการดูแลผิวให้เป็นพิธีกรรมแห่ง Self-Care ครับ สำหรับผู้ชายที่อาจจะรู้สึกว่าการดูแลผิวเป็นเรื่องไกลตัว คนที่ทำงานหนักและต้องการวิธีปิดสวิตช์จากโหมดทำงาน และทุกคนที่ต้องการแสดงความเคารพต่อร่างกายของตัวเองครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับผู้ชายหลายคนคำว่าดูแลผิวอาจจะฟังดูเป็นเรื่องไกลตัว หรือเรื่องของผู้หญิงใช่ไหมครับ เราอาจจะคิดว่าแค่ล้างหน้าด้วยสบู่ก้อนเดียวก็จบแล้ว แต่วันนี้ผมอยากจะชวนมองในมุมใหม่ครับ ว่าจริงๆแล้วการดูแลผิวพรรณและร่างกาย คือหนึ่งในรูปแบบของ Self-Care ที่ทรงพลังที่สุด ที่ผู้ชายทุกคนควรทำ มันไม่ใช่แค่เรื่องผิว แต่คือเรื่องของสมองครับ กิจวัตรการดูแลผิวตอนท้ายของวันคือ สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดในการบอกสมองว่า โอเค งานสำหรับวันนี้จบแล้วนะ ถึงเวลาพักผ่อน มันคือการสร้างเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างโหมดทำงานและโหมดพักผ่อนครับ และช่วงเวลา ห้า นาทีที่คุณกำลังล้างหน้า หรือการฝึกสมาธิแบบง่ายๆ คุณได้จดจ่ออยู่กับสัมผัสของน้ำบนผิว กลิ่นของผลิตภัณฑ์ มันคือการดึงสติของคุณกลับมาอยู่กับร่างกายและปัจจุบันขณะ หลังจากที่ความคิดของคุณวุ่นวายมาทั้งวัน แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรดี ไม่ต้องซับซ้อนเลยครับ แค่สองขั้นตอนง่ายๆสำหรับสุภาพบุรุษ ขั้นตอนแรก ทำความสะอาด เริ่มต้นด้วย cleanser หรือโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนครับ ไม่ใช่สบู่ถูตัวเพื่อล้างสิ่งสกปรกและความมันที่สะสมมาทั้งวันอย่างแท้จริง ขั้นตอนที่สอง หลังจากล้างหน้าเสร็จใช้มอยเจอไรเซอร์ที่เหมาะสมที่เหมาะกับสภาพผิวของคุณทาเบาๆ นี่คือการคืนเกราะป้องกันให้กับผิว ช่วยให้ผิวแข็งแรงและดูสุขภาพดี แค่สองขั้นตอนนี้แหละครับ ทำความสะอาดและให้ความชุ่มชื้น คือจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมในการดูแลตัวเองแล้วครับ การดูแลร่างกายและผิวพรรณไม่ใช่เรื่องของความสำอางครับ แต่มันคือการแสดงความเคารพต่อบ้านเพียงหลังเดียวที่คุณมีไปตลอดชีวิต นั่นคือร่างกายของคุณเองครับ การสละเวลา ห้า นาทีในทุกๆวันเพื่อดูแลมัน คือการลงทุนที่ให้ความมั่นใจและสุขภาวะที่จะอยู่กับคุณไปอีกนานครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ